อ๋อสำรองชาร์จกับไฟใช่ไหมคะ
ที่นี่ก็คือวัดเจ้าแม่กวนอิม lianghuasan นะครับ ก็คือ วัดเจ้าแม่กวนอิมเขาดอกบัว นะครับ
ได้ เรามีเครื่องชาร์จมาไหมคะ
ก็ตัวนั้นตัว ปุ่มเล็กๆตัวปลั๊กอะไรมันมีตัวชาร์จตัวนั้นไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ดูพรุ่งนี้ให้ดู
ไม่เข้าใจว่าตัวชาร์จมีไหมถ้ามีตัวชาร์จก็ได้อยู่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้
มัน
วันนี้มีฝนนิดหนึ่งนะครับทำให้บรรยากาศไม่ค่อยสวย
มีปลั๊กให้ใช่
ก็เป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเมืองกวางเจา
หมายความว่ามีเสียบตอบไม่เข้าไปสำรองเลย
ที่นี่ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นปางพันมือ